เมื่อเร็วๆนี้ได้มีพิธีบรรพชาอุปสมบทนายชยนัฏฐ์นาคดีหรือนาคโจโจ้ซึ่งเป็นหลานชายนายบุญยืนนาคดีหรือกำนันบุญยืนนาคดีอดีตกำนันตำบลบางพลีใหญ่และนางสุรินทร์นาคดีอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่โดยได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทให้กับหลานชายคือนายชยนัฏฐ์นาคดีในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครอบครัวนาคดีได้เนรมิตงานแบบสุดอลังการเน้นความเป็นไทยชูเอกลักษณ์ขนบธรรมเนียมและประเพณีไทยแบบสมัยโบราณโดยมีพิธีการและขั้นตอนต่างๆตามแบบโบราณประเพณีไทยณพัทธสีมาวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชเสนาบดีรักษาการเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ในเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูใบดีกาโชคชัยเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระครูปลัดอนันต์เป็นพระอนุสาวนาจารย์คณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่ในจำนวน ยี่สิบห้า รูปร่วมประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทโดยนายชยนัฏฐ์นาคดีได้รับฉายาทางธรรมคือกิตติพัทโทคือผู้มีเกียรติอันเจริญทั้งนี้ในการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ครอบครัวนาคดีนำโดยกำนันบุญยืนนาคดีอดีตกำนันตำบลบางพลีใหญ่พร้อมด้วยนางสุรินทร์นาคดีอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ในฐานะคุณตาคุณยายได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสแจกเงินโปรยทานจำนวนมากถึง สองแสน บาทให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมในพิธีรวมถึงประชาชนทั่วไปสร้างความคึกคักให้กับผู้ที่มาร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมาก
ก็ผมก็ดีใจแล้วก็เลยปรึกษากับคุณยายว่าจะบวชหลานทั้งทีก็จะเน้นประเพณีไทยๆโบราณสมัยโบราณนั้นประยุกต์บ้างเป็นบางส่วนอยากจะให้ออกมาดีครั้งนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระราชเสนาบดีจรัญสิริธัมโมรักษาการเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงท่านให้ความเมตตาได้ใช้สถานที่แห่งนี้ตัวของผมเองและครอบครัวนะฮะก็เติบโตเริ่มต้นมาจากบารมีของ องค์หลวงพ่อโตนะฮะมาตลอด ตั้งแต่สมัยมาอยู่บางพลีใหม่ๆเปิดวินรถอะไรนี่นะฮะผมก็ได้เริ่มต้นชีวิตจากตรงนั้นมา แล้วก็ แคล้วคลาดปราศจากพยานายต่างๆมาก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องสาธุชนที่ ไม่รู้จักอยากให้รู้จักแล้วก็มาพบเจอ กับขอบารมีหลวงพ่อโต ที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง ก็ขอปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนั้นตอบแทนกลับไปนะครับ